ช่วงนี้เราอยู่บ้านเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ เวลาเราออกไปไหนมาไหนซื้ออาหารข้างนอกบางอย่างอย่างพวก ลูกชิ้นหรือว่าพวกของที่เขาทำสำเร็จแล้วเนี่ยบางทีเรากลับมาบ้านเราก็ อยากจะเอามาอุ่นอีกที บางครั้งเราก็อุ่นเข้าไมโครเวฟ แต่บางครั้งของบางอย่างอุ่นเข้าไมโครเวฟเนี่ยอย่างลูกชิ้นเนี่ยพออุ่นไปปุ๊บลูกชิ้นก็จะเหี่ยวย่นแบบบางทีที่เราเคยเจอ วันนี้ บอลก็เลยมาแนะนำ ตัวหัวพ่นทอชนะครับ Pro Chef ตัวนี้เราจะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอหัวพ่นทอชเนี่ยใช้งานยากง่ายยังไง โดยการที่เราเอามาใช้อุ่นอาหาร ในช่วง โควิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ไอตัว Pro Torch เนี่ย Pro Chef เนี่ยจะใช้งานง่ายแค่ไหน นะครับ สำหรับตัว Pro Chef นะครับของ Kovea นะครับเป็นสินค้าจากประเทศเกาหลี อันนี้เป็นแบรนด์เกาหลีเลย Kovea ตัวนี้เนี่ย ทาง ที่ร้านเนี่ยถือว่าขายดีเป็นอันดับต้นๆเลย เพราะว่ามันใช้ง่าย แล้วด้วยชื่อมัน Pro Chef เนี่ยก็คือ Direct Fire Cook Test Cook with Korea Pro Chef ในตัวแพ็กเกจที่ให้มาก็จะมีตัวหัว พ่นนะครับ แล้วก็ตัวฐานสำหรับวางเพื่อสะดวกแล้วก็ safety นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับว่าทำยังไง อันนี้ผม แกะเผื่อไว้แล้วหน่อยนึงนะฮะ นี่วัสดุนะครับก็เป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ ส่วนตัวหัวล็อกนี่ก็เป็นตัวล็อกอย่างดีนะครับ ตัวนี้ วิธีประกอบนะครับก็ง่ายๆครับ เอา ตัวนี้นะครับ ล็อกใส่ลงไป อืมเดี๋ยวดันนี้ก่อนชุบ ใส่ลงไปเลยนะครับ ดันนี่ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปฟึบแล้วเราก็หมุนเสร็จแล้ว นี่พร้อมใช้ครับ วิธีใช้เปิดแก๊สด้านหลังนะครับ หมุน หมุนจนได้ยินเสียงฟู่นิดนึงกดปุ๊บติดเลย นี่ เปิดปุ๊บมีเสียงฟู่กดปุ่มนี้นะครับ นี่เราเราหรี่แก๊สได้นะครับ อ่านี่หรี่อ่อนไป อ่า เอาออกประมาณนี้ แล้วเราก็อุ่นอาหารได้เลยครับ นี่ ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวนะฮะ สำหรับลูกชิ้นหรือว่าจะเป็นอาหารอย่างอื่นก็ได้ นะครับ ของพวกนี้เราเพื่อ safety ของเราเองนะฮะ นี่ผมชอบเกรียมๆด้วย เราจะอุ่นกับอาหารอย่างอื่นก็ได้นะครับ อันนี้เราก็เหมือนฆ่าเชื้อโรคตรงผิวหน้ามัน นี่ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่างพวกน้ำจงน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พอราดไปแล้วเนี่ย บางทีเราก็อุ่นอีกทีได้นะครับ นี่เสร็จปุ๊บก็หมุนปิดครับ safety ไม่มีอะไรออกมานะฮะ นี่เราราดน้ำจิ้มด้วย อันนี้ราดลงไปเลย อันนี้เราก็ราดน้ำจิ้มไปเลยครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็อุ่นมานะครับ ง่ายดี นี่ไม่ต้อง บางทีก็ไม่ต้องเข้าเวฟ บางคนก็ไม่ชอบเข้าเวฟ เรียบร้อย